สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโคมไฟติดเพดานแบบนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดสามสีเลยนะครับสีที่หนึ่งคือสีขาวนะครับสีที่สองคือสี warm white นะครับและสีที่สามคือสีธรรมชาตินะครับและมีแสงลอดออกด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการติดตั้งยังไงและจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox กันเลยนะครับ พอแกะมาจากกล่องนะครับก็จะมีตัวโคมแล้วก็จะมีตัวฝาปิดโคมนะครับแล้วก็ชุดน็อตสกรูนะครับแล้วก็ข้อต่อสายไฟนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะทำให้แสงลอดออกมาได้นะครับลักษณะของเม็ดไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนจุดต่อไฟนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นรูสำหรับเอาไว้ลอดสายไฟนะครับรูที่จะไว้ยึดสกรูนะครับก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่มุมนะครับจะอยู่แบบนี้นะครับผมเขาเจาะรูมาให้แล้วเรียบร้อยนะเราก็ไปยึดเพดานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวล็อกสายไฟนะครับมาใส่ไว้ก่อนได้เลยนะครับเราก็กดลงไปนะครับแล้วก็แหย่สายไฟเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะและเราก็นำสายไฟที่เรามีอยู่แล้วนะครับมาลอดเข้าตรงรูนี้นะแล้วก็สอดเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำโคมไฟเพดานนะครับมาติดตรงนี้นะครับแทนหลอดเดิมที่เป็นหลอดไฟแบบนี้ก็จะเอาตัวนี้นะไปติดแทนนะครับอันดับแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับผมทำการตัดไฟก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเลื้อดูข้างในก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะก็อย่าลืมนะครับผมทำงานไฟทุกครั้งนะจะต้องทำการตัดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝ้าดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะหลอดไฟอันเก่ามันก็เหลืองๆมาแล้วนะก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเป็นโคมไฟแบบติดเพดานใหม่เลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวถอดหลอดออกก่อน แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ถอดแผ่นฝ้าลงมาแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะนำตัวโคมนะวางลงไปแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะยึดไว้กับตัวฝ้าตัวนี้เลยนะครับแผ่นตัวนี้เบานะครับผมยึดกับแผ่นฝ้าได้เลยนะจากกึ่งกลางเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ยึดน็อตนะครับผม เขามีแถมน็อตแล้วก็แถมพุกให้ด้วยนะบ้านใครที่เป็นบ้านปูนนะครับจะติดกับผนังปูนนะเขามีพุกให้ด้วยนะก็ใช้สกรูนะครับเจาะลงไปได้เลยนะครับ ตรงกลางก็เจาะรูหน่อยนะครับผมให้สายไฟลอดไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเศษไม้นะครับผมมาลองตรงหัวน็อตไว้หน่อยนะครับอ่ะผมก็จะประกอบไว้ลักษณะประมาณนี้ด้านหลังก็จะมีไม้ด้วยนะจะได้ยึดติดแน่นๆก็จะอยู่แบบนี้นะเดี๋ยวเอาขึ้นไปติดตั้งเลยนะครับก็เอาใส่ขึ้นไปปกติเลยนะครับ แล้วก็แหย่สายเข้าไปที่รูตรงกลางนะครับก็ต่อสายไฟเข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะ ไฟติดแล้ว มีทั้งหมดสามสี โอเคไฟมาแล้วนะแล้วก็นำแผ่นตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปได้เลยนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ติดตั้งโคมไฟที่เพดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูนะครับกดที่สวิตช์ไฟหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นแสงสีขาวปกตินะครับปิดแล้วเปิดใหม่นะครับจะเป็นแสง warm white นะครับซึ่งจะเป็นสีนุ่มนวลแบบนี้เลยนะปิดแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีแบบธรรมชาติแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับข้างๆนะก็จะมีแสงออกมาด้วยนะครับทำให้ดูสวยงามนะครับผมเอาโอเคนะครับสำหรับท่านนะครับผมที่กำลังมองหาโคมไฟติดเพดานแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแสงได้ทั้งหมดสามแสงเลยสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ